When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence.
ขอสวัสดีครับกลับมาพบกับผม INGBARCA สิบ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนสร้างจรวดนั่นเอง เข้าไปใน Minecraft กันเลย อันดับแรกเราต้องมีสิ่งพวกนี้นะครับที่ผมเอามาเนี่ยครับ เริ่มทำกันเลยครับ ใส่บล็อกอะไรนี่ผมก็ไม่รู้นะเอ่อเขาอะไรอบเซอร์อะไรผมก็อ่านไม่ออกเท่าไหร่นะครับก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปแบบนี้แล้วก็เอา piston นะครับ ใส่ piston ธรรมดาใส่แบบนี้นะแล้วก็บล็อก slime block เนี่ยใส่แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาตัวนี้ ต่อขึ้นมาสามบล็อกแล้วก็ขุดออก เอ้ยสี่บล็อกนะครับ แล้วก็ขุดออก เอ้ย แล้วก็ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ทุบข้างบนออกครับใส่แป๊บหนึ่งนะครับ ใส่ sticky piston ครับทำไมไม่ได้เนี่ย ใส่ sticky piston นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งอ่ะทำไมไม่ได้เนี่ย ใส่ยังไง แป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ ก็ทำไมมันหันมาทางนี้ อยากรู้เหมือนกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ใส่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขุดออกก่อนแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็บล็อกสลามใส่แบบนี้นะ จากนั้นก็ใส่ขึ้นมา ใส่ อ่า ไม่ใช่นะครับ แบบนี้ครับ เป็นเหมือนเดิม จากนั้นเอาบล็อกสลามมาใส่เลย ใส่แบบนี้นะครับ เอาเสียงลดแป๊บนะครับ ก็ต่อมาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เอาไอ้ตัวนี้แหละครับ ใส่ลงมา ใส่มา ใส่มาครับ ใส่ตรงนี้ด้วย แล้วก็เอาไอ้เนี่ยครับ ใส่เนี่ย เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับ dispenser dispenser นะครับ ใส่ ใส่ให้มันครบทุกทางเลยนะครับ จากนั้นก็กดตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วเราก็เอา ที เอ็น ที มานะครับ กับลูกไฟอะไรเนี่ย ไฟ อะไรก็ไม่รู้นะครับ จากนั้นก็เอาใส่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ กล่อง dispenser นี่ครับ กดใส่เลยนะครับ อ๋อ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ ขออภัยด้วยนะครับ เอาทำไมใส่ยากจังเนี่ย นี่นะครับ แล้วก็เอามาอีกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เอาใส่ให้มันครบทุกทางเลยนะครับ โอเค แล้วก็เอาเหลืออีกไหมเนี่ย ทางนี้ อ๋อ ยัง ทางนี้ยังไม่ใส่ก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย อยากใส่เยอะกว่านี้กว่านี้ก็ได้นะครับ อ้าว ทำไมใส่ไม่ได้เนี่ย ทำไมมันชอบบั๊กจังเลยเนี่ย เป็นแบบนี้ทุกทีเลยเวอร์ชั่นพวกอะไรเนี่ย จันไรชิบหายเลยเวอร์ชั่นบ้าบอคอแตก โอเค อ่า ก็ขอนอนแป๊บนะครับ ขอนอนแป๊บ ตื่นเช้าค่อยมา ทำมันขึ้นฟ้าเลย อ๋อ ก็ตื่นแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ เอาไฟแช็กหรืออะไรเนี่ยก็ไม่รู้นะครับ กดเอาอะไรก็ได้ครับ กดตรงกลางนะครับ นี่เห็นลูกศรผมไหมเนี่ย กดตรงกลางปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ ถ้าใครอยากตกแต่งให้มันสวยงามก็อาจจะทำได้ครับ ให้มันเหมือนจรวดไปเลยนะ นี่แบบนี้ครับ มันก็จะค่อยๆขึ้นครับ ตัวระเบิด ที เอ็น ที กับลูกไฟอะไรเนี่ยก็จะเหมือนเป็น ควันหรืออะไรก็ไม่รู้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับมันก็ความสูงก็ได้มากอยู่ครับ จนสูงสุดของการต่อบล็อกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ต่อขึ้นได้เท่าไหนจรวดก็ขึ้นได้เท่านั้นนะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย โห